เอ้าวัดปิด
ทุกวัดปิด
เปิดประตูวัด ปิดประตูวัด มันปิดได้ด้วยเหรอวะนี่
เอ้า
ไอ้ผมว่าเจ้า
อ้าว อาเจ้าอาชั่วอาว่าอาชั่ว เป็นอะไรไป หุยหุย
เฮ้ย
เบลีออนรีบ
เฮ้ย
เบลไลออน
ปีนขึ้นไปบนหลังคาทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกคุ้นๆอย่างเงี้ยไม่รู้ฉากนี้
เหตุการณ์ที่ตกลงมาแล้วก็มีคน
โอ้ แกจริงๆด้วย แกอีกแล้วอ่ะ
แมวอย่างย้วยเลย
บางบูมันหนักกี่กิโลนะทุกคน
อย่าลืมล่ะ ถ้านายเห็นสาวน้อยที่มีหางฟูฟ่อง ขนยาวสีน้ำตาลอ่อน แถมยังผูกโบสีแดงสวย ต้องรีบเรียกเธอว่า
สิพี่ โคตรสวยเลยอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้
เรียกฉันว่าอะไรนะ
สิสิพี่
ฮะ นี่นาย ฉันมีสิทธิ์น้องแล้วเหรอ
โอ้โคตรสวยเลยแบบโอ้
โอ้โห
ทุกคนสวยชิบหาย
เฮียกดข้ามเฮียกดข้ามจะกดข้ามทำไม
เอออย่าอย่าอย่า
ไม่ฉัน ฉันอยากจะปิดไดอะล็อกแล้วถ่ายรูป โอ้ย god แกสวยไปไหมวะ มองจากอวกาศยังรู้เลยว่า Void Hunter
เอาพี่เย่ผมยาวเขาสวยดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่านี่คือพี่เย่อ๋อ
นี่ไงเขาเลยไม่ผูกมาพร้อมกันจริงๆประตูที่พี่เย่ข้ามผ่านไปนั่นน่ะ
ก็คือก้าวไปหนึ่งทีก็กลายเป็นน้องสาวก้าวกลับมาอีกทีก็กลายเป็นพี่ชายแล้วก็วนไปวนมาใช่ปะอ๋อ
อ่านี่
งี้นี่